บทเรียนเรื่องคู่พระพรที่คริสเตียนไม่ควรมองข้าม ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าและเป็นคริสเตียน เราได้รับการทรงเรียกให้ออกมาจากความมืดเข้าสู่ความสว่าง เพื่อดำเนินชีวิตที่สะท้อนถึงพระสิริของพระองค์ การเข้าใจเรื่องคู่พระพรไม่ได้เป็นเพียงแค่การหาคู่ชีวิตเท่านั้น แต่เป็นการตระหนักถึงการทรงนำของพระเจ้าในทุกมิติของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความสัมพันธ์ที่สำคัญที่สุด คือความสัมพันธ์กับพระองค์ ทุกวันนี้คริสเตียนหลายคนอาจมองข้ามหรือละเลยกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระเจ้า โดยหลงไปกับค่านิยมของโลก ทำให้การแสวงหาสิ่งที่เรียกว่าคู่พระพร กลายเป็นเพียงการหาคนที่ถูกใจ หรือคนที่เข้ากันได้ตามหลักเกณฑ์ของโลกนี้ โดยปราศจากการใคร่ครวญถึงพระประสงค์ และพระวจนะของพระเจ้าอย่างแท้จริง ในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ เจ็ด ข้อ สาม พวกท่านอย่าสัมพันธ์กับเขาโดยการแต่งงาน อย่ายกตุรีของท่านให้แก่บุตรชายของเขา หรือรับบุตรหญิงของเขามาให้แก่บุตรชายของท่าน ในพระธรรมสองโครินธ์บทที่ หก ข้อ สิบสี่ ท่านอย่าเข้าเทียมแอกกับคนที่ไม่เชื่อ เพราะว่าความชอบธรรมจะมีหุ้นส่วนอะไรกับความอธรรม และความสว่างจะเข้าสนิทกับความมืดได้อย่างไร คู่พระพรในมุมมองของพระคัมภีร์ ไม่ใช่แค่เรื่องความรักโรแมนติก แนวคิดเรื่องคู่พระพรในพระคัมภีร์ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การหาคู่ครองที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นการเน้นย้ำถึงการดำเนินชีวิตภายใต้การทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกเรื่อง รวมถึงเรื่องความสัมพันธ์ด้วย การเชื่อฟังพระเจ้าคือกุญแจสำคัญ พระธรรมสุภาษิตสอนเราว่า ความยำเกรงพระเจ้าเป็นบ่อเกิดของความรู้ คนโง่ย่อมดูหมิ่นปัญญาและคำสั่งสอน ดังนั้นการเชื่อฟังพระวจนะของพระเจ้า เป็นรากฐานของการดำเนินชีวิตคริสเตียนที่แท้จริง รวมถึงเรื่องการเลือกคู่ครองด้วย เมื่อเราละเลยกฎเกณฑ์ของพระเจ้า เราก็กำลังปิดกั้นพระพรและพระประสงค์ของพระองค์สำหรับชีวิตของเรา คู่พระพรคือผู้ร่วมสร้างอาณาจักรของพระเจ้า ในพระคัมภีร์ คู่ครองไม่ได้เป็นเพียงผู้เติมเต็มความต้องการทางอารมณ์เท่านั้น ดูในพระธรรมปฐมกาลบทที่สองข้อสิบแปด พระเจ้าตรัสว่า ไม่ควรที่ชายผู้นี้จะอยู่คนเดียว เราจะสร้างคู่อุปถัมภ์ที่สมกับเขาขึ้น เพื่อร่วมกันทำตามพระมหาบัญชาของพระเจ้า พวกเขาคือหุ้นส่วนในการรับใช้ การเติบโตฝ่ายวิญญาณ และการสร้างครอบครัวที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า พระเจ้าทรงกำหนดมาตรฐานความบริสุทธิ์ ในพระคัมภีร์มีมาตรฐานที่ชัดเจนเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทางเพศและความบริสุทธิ์ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสาม ข้อ สี่ ให้การสมรสเป็นที่นับถือแก่คนทั้งปวง และให้เตียงสมรสปราศจากความชั่วช้า เพราะคนมีชู้และคนที่ล่วงประเวณีนั้น พระเจ้าจะทรงพิพากษาโทษเขา เห็นได้ชัดเจนว่าการละเลยหลักการเหล่านี้นำไปสู่ผลเสียทั้งฝ่ายวิญญาณและชีวิตจริง การแสวงหาคู่พระพรโดยไม่ยึดถือความบริสุทธิ์และระเบียบของพระเจ้า จึงเป็นการเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง อันตรายของการละเลยกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระเจ้า เมื่อคริสเตียนละเลยกฎหมายกฎเกณฑ์ของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งงาน การเงิน การใช้ชีวิตประจำวัน หรือแม้แต่การใช้สื่อสังคมออนไลน์ ก็จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวง การแยกตัวจากพระเจ้า การไม่เชื่อฟังเป็นการแสดงให้เห็นถึงการไม่วางใจในพระองค์ และเป็นการห่างเหินจากความสัมพันธ์กับพระองค์ ขาดสันติสุขและพระพร เมื่อเราเดินออกนอกเส้นทางของพระเจ้า เราจะพบกับความสับสน ความกังวล และความไม่แน่นอน เพราะเราไม่ได้อยู่ในเขตคุ้มครองและพระพรของพระองค์ เป็นอุปสรรคต่อการเป็นพยาน การดำเนินชีวิตที่ไม่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า ทำให้ชีวิตของเราไม่สามารถเป็นพยานถึงความยิ่งใหญ่ และความบริสุทธิ์ของพระองค์ต่อโลกนี้ได้ ความสัมพันธ์ที่พังทลาย เมื่อความสัมพันธ์ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานที่ไม่ใช่ของพระเจ้า ไม่ว่าจะเป็นการไม่เชื่อฟังเรื่องการแต่งงาน การไม่ซื่อสัตย์ หรือการใช้ชีวิตที่ขัดกับพระคัมภีร์ ความสัมพันธ์นั้นก็ยากที่จะยั่งยืนและถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ การกลับมาสู่กฎเกณฑ์ของพระเจ้า เส้นทางสู่คู่พระพรที่แท้จริง หากเราปรารถนาที่จะพบคู่พระพร หรือดำเนินชีวิตในพระพรของพระเจ้าอย่างแท้จริง เราต้องกลับมาให้ความสำคัญกับกฎหมายและกฎเกณฑ์ของพระองค์ ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า ข้อ หนึ่งร้อยห้า พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พี่น้องที่รัก เราต้องทำความเข้าใจถึงพระประสงค์ของพระเจ้าในทุกมิติของชีวิต เชื่อฟังและเชื่อฟังอย่างสม่ำเสมอ การเชื่อฟังเล็กๆน้อยๆในวันนี้ จะนำไปสู่การเชื่อฟังที่ยิ่งใหญ่ในวันหน้า ให้ความสำคัญกับการเชื่อฟังในทุกรายละเอียดของชีวิต แสวงหาการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำทางในการตัดสินใจทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องสำคัญ อย่างการเลือกคู่ครอง วางใจว่าพระองค์ทรงทราบสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเสมอ ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สามสิบสาม ข้อ สามสิบสาม แต่ท่านทั้งหลายจงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงเหล่านี้ให้ท่าน อาเมน พี่น้องที่รัก เราเองพร้อมที่จะกลับมาทบทวนการดำเนินชีวิต และให้พระคำของพระเจ้าเป็นหลักนำทางในการแสวงหาคู่พระพร และทุกสิ่งในชีวิตของเราอีกครั้งหรือไม่ พระเจ้าอวยพร ชาโลม ชาโลม